ให้มา คิดถึง
โอ้
อา คิดถึง ป่านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะมา บ้าน
มาเลย
ลุย อยากเป็นนักร้อง ดี
มันไม่พับแต่ว่ามันพับแล้วมันตรงอ่ะ มันแบบอย่างเงี้ย คือมันสั้นไปเลยอะนึกออกปะเราก็เลยไม่รู้จะแก้ยังไง ถ้ามีเข็มใช้เข็มกลัดได้หรอวะ
เอ๋ แม่ พ่อพี่ซักมาให้แล้ว
โอเค
เลย ไม่ใช่ แม่เดี๋ยววันศุกร์ครูเอานี่มาให้
หืม
ค่ะศุกร์ครูเอานี่มา อะไรนะครู เป็น อันนั้นน่ะ ที่อยากได้
แต่คุณโทรมา
อะไร โอ้ยกูจริงเหรอ โอ้ยบูรี่ไม่ต้องก็ได้เขาแค่ชอบเฉย
แล้วเอาขวดเปล่ามาใส่น้ำเปล่า
ดีค่ะ
นี่ไง
โอ้สีเล็บเนาะ
เออพอดีเลยเอามาพอดีเลย เจ๊ตรง
เราไม่ใส่ไวเลสใช่ป่ะ
แอร์ทำไงดีวะกางเกงมันหลวมมากเลยอะ
กางเกงสีเขียวเขาไง ซักแล้วตากไว้ป่ะล่ะ
มันเป็นกระโปรงนี่เหรอ
เออ
ไม่ไหวหรอก อุ้ยอุ้ย
เจ๊โอเคเปล่า โอเคเปล่า
เจ๊ไม่โอเค เจ๊โอเค
เจ๊โอเคเปล่า โอ้ยอยากไอเนี่ยอยากใส่แว่นอ่ะหาแว่นไม่เจอ
เชื่อไหมว่ากางเกงเชื่อแบบว่ากางเกงมันต้องไหลลงมาแน่นอน
เจ๊ใส่
สติ
เอาผ้าไหม
เอา วิใครก็ได้ช่วยที
แต่ว่าเจ๊ผอมลงใช่ไหม
มันไม่ใช่ลูกมันหลวมอย่างเงี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วมันไม่มีวิธีจะแก้มัน
เก็บสายใช่ป่ะ เอามาลูก
แปลว่าเจ๊ผอมลงไหม
ไม่ผอมนี่มันไซส์ L
ไม่ต้องเก็บก็ได้นิกใส่ชั้นในป่ะ พี่ไม่ใส่ชั้นในป่ะ
ใส่ค่ะ
สายสวยมากเลยสายสีนี้
จะได้ซักไปเลย
เขาไม่ใส่
เออซักกับน้ำสระน้ำเลย
น้ำเค็ม
ไม่ใช่ซักหมายถึงว่าเอาเข้ามาจะอาบน้ำอาจจะได้ซักไปเลย
อ๋อ
วิอ้วนนะเนี่ยดูดิ
ตุ้ยหนุ่ย เขาก็ตุ้ยเหมือนกันเนี่ยขนมไม่มีเต้นี่ไง
เนื้อนั่นแหละ
ภาพตัวเอง
วิดูดิของดีไปไหนเธอเนี่ยนมไปไหนหมด
ว้า
เจ๊มาแบ่งหนูไปไหม
ตกลงมันดีหรือไม่ดีไว้ที่ถามว่านมไปไหนหมด
เอออะไรได้นมอ่ะ
นมอะไรอ่ะ
ใส่นมเพิ่มเลย
นมพ่อมันเลย ไม่มีไขมัน
ไม่มีนมเลย
ใครมีผ้าคาดกระบาลบ้างอ่ะ
มี
ได้ยืมไออาร์อีลาสติกจากวันนั้นไหม
อะไรอะปลาโลมา
อยากได้ไอ้ผ้าที่มันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
คุณเด็กฝึกแมวน้ำอ่ะ
มีสีขาวอุ้ยมันไม่เหมาะกับเจ๊ว่ะ
เออเขา
สีอะไร เออได้อยู่
ตัวเองมั่นใจเปล่า
เปียกน้ำได้ปะ
ตัวเองมั่นใจเหรอ
อ๋อนี่ไงเจ๊เอาฝั่งนี้มารัดไง
เขาอยากโชว์สายอ่ะมันกี่ชั้น
โอเคไหม
เฮ้ยโอเนี่ยโอเออ
น่ารักออกนี่ไปเถอะ
ผมหายไปไหนวะ
ออกมาทำไม
ว้าว โอ้น่ารักจังเลย
ดีใจจัง
ตอน
เข้า
อะไร
มาได้สบาย
ตัวกระตุ้ยหนึ่ง คุรี่เขินเจ้
เขินใคร
เนี่ยเกงมันสั้น
โอ้โห
กูหาถ้าหนูพูดอย่างกูนะคะ
<laughs> นี่มัน
เอาเดี๋ยวกางเกง
นี่มันกระดาษนี่นะ
ตัวตรงนี้นิดเดียว
ถ้าหุ่นอย่างครูหนูจะไม่อายค่ะ
ไม่ใส่อันนี้ทับด้วยเหรอ
กางเกงวอร์มขายาว
ไม่ต้องทับหรอกอยากดู
เออนั่นแหละหนูก็ว่าไม่
ทฤษฎี
อะไรเรา
เสร็จแล้วลูกไป
ครูบา
พี่ทันประธาน
ล้างตากันปะ
พี่ซันนี่
ไม่ล้างหรอก
ลดลงเลย
ไป
หนู
แต่อันนี้ต้องแอน
แฮป โอเค
โอเค
แต่ถ้าใครเห็นข้างหลังนี่ฮาตึงเลยนะ
เฮ้ยทำไมมันมาอยู่บนหัวแล้ววะเอ๊ะมันเท่ได้วะ
มันดูเป็นที่
ไป
ก็เสื้อไม่สวยไงมันก็ต้องเปลี่ยนประเด็นไป
ไม่ใช่ อ่ะ มัน
ไม่ มันคนละแบบกัน
อุ้ย
ลูก คุณครู
แล้วมันแบบใหม่วะ
จ๋า
คนละแบบกันนี่มันแบบไหน
จริง
อย่าลืมเอาไอ้นี่ไปด้วย
อ้วนไม่เหมือนกันเลย
ผ้าคลุมนะ
คุณไปไหน
ผ้าคลุมเดี๋ยวใส่เข้ามา
แอมทำไงดีวะกับกางเกงต้องไหลแง่เลยปะ
พี่ใส่สปีดไปข้างในดิเจ๊
ก็ speed เนี่ยแหละก็เนี่ยคือ speed
ก็ไหลก็ปล่อยให้มันไหลไปใส่สปีด
เข็มขัดไม่ตก
เออมีอยู่ตรงนี้ไง มีปะเหมือนเห็น
ไม่หอมลง
ไม่
ขยับมา
หอมหรอกเท่าเดิม
ขยับมา
ไม่มันจะหลวมได้ไงเรา
ไม่มันหลวมของมันอยู่แล้ว
มันหลวมตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
แต่อันนี้มันแค่หลวมมากๆแค่นั้นเอง
พลิกออกมาให้เขาฟัง เขาพูดถึงสูง
ระวังนี้
เจ้าไปก่อนเลย
เฮ้ย เธอ
ในเราจะเรียกว่าอะไร
ลิงอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะลืมละ
ลิงบ้าอะไรก็ไม่รู้
เออ โอเค
ตา
ว่ายว่ายไปแล้วมันตามแสบนะ
เออดิ้น เอาไว้เดี๋ยวมาเล่นนี่แล้วกัน ไปด้วยเถิด
ไปเถอะทั้งคู่
ไปเถิด